แหมเจอกับคนหน้าสวยนะคะ นี่คือทำหน้าแต่หน้าสวย
หมอบอกว่าห้ามก้มหน้า
เออใช้ต้องเชิดไว้
ให้เชิดตลอดเวลา
ต่อไปใครเจอน้องโยแล้วแบบน้องโยเชิดเชิดหยิ่งหยิ่งคืออย่าไปโกรธเขานะคะ เพราะว่าเขาอ่ะไม่ได้หยิ่งนะ พี่หมอพาสวย แหมเจอกับคนหน้าสวยนะคะ นี่คือทำหน้าแต่หน้าสวยเปล่า
วันนี้ไม่ได้ทำหน้าวันนี้ไม่ได้ทำหน้า
โอเค คนอะไรขึ้นเตียงแบบหน้าแบบสวยมากอ่ะ วันนี้รู้เลยว่ามาทำอะไรเพราะว่าดูท่าดูท่า
มาทำคอมาทำคอ
เออทางคอคือคือสวยแล้วมันต้องสวยให้ครบนะ ก็คือแบบมาเก็บปัญหา
ใช่ จริงเรื่องจริงอย่าสวยแต่หน้านะคอต้องสวยด้วย
นะคะ เออ คือนางสวยจริงไงบอกว่าเนี่ยดูดิ คือแบบสวยทุกมุมเลยอ่ะ สู้ไม่ได้เลย
พอแล้วเขิน
สวยจริง อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าทำอะไรนะคะ อันนี้ก็ดูแลคอ นางงามนะคะ คอต้องสวยทุกคน คือว่าโอ้โหจอลายคมมากอ่ะ ใครก็ไม่รู้ดู <laughs> คือจอลายคมมากแบบกริบๆอ่ะเธอกระดูกเธอแบบหืมจะทิ่มออกมา สำหรับปัญหาของน้องโยนะคะ ที่มาหาพี่หมอออยวันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของคอนะคะ คอเหี่ยวย่นมีรอยพับแนวขวางที่คอ ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันแค่ไหนกันเชียวดูแล้วเหมือนไม่มีปัญหาค่ะ เดี๋ยวต้องตามไปดูกันว่าปัญหาคืออะไรค่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเมื่อเราดูแลหน้าให้เรียบเนียนสวยแล้วเนี่ยปัญหาริ้วรอยที่คอเนี่ยมันก็เลยเป็นปัญหาที่เด่นชัดขึ้นมาทันทีเลยค่ะ โดยเฉพาะรอยก้มนะคะ ที่เป็นรอยพับแนวขวางนั่นเอง วันนี้นะคะพี่หมอออยก็เลยเลือกการทำ ultraformermpt นะคะ บริเวณคอให้น้องโยค่ะ ซึ่งมีการทำนะคะทั้งผิวชั้นลึกนะ แล้วก็ผิวชั้นตื้นที่เป็นงานของคุณภาพผิวนะคะ ก็จะมีความลึกของหัวที่แตกต่างกันนะคะ ตั้งแต่ลึกลงไปนะคะ สามมิลลิเมตรนะ ลงมาจนถึง หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรด้วยกัน ซึ่งเก็บรายละเอียดของผิวคอให้สวยฟูแล้วก็เนียนยิ่งขึ้นค่ะ ใครอยากรู้ว่าผลลัพธ์เป็นยังไงนะคะ ต้องรอติดตามกันเลย ที่สำคัญไม่เจ็บเลยค่ะ โอ๊ย เสร็จแล้วยังสวยมากดู ไม่น่าเชื่อว่าคือผมนางยังอยู่ได้ทำคอเนี่ย
หมอบอกว่าห้ามก้มหน้า
เออใช้ต้องเชิดไว้
ให้เชิดตลอดเวลา
ต่อไปใครเจอน้องโยแล้วแบบน้องโยเชิดเชิดหยิ่งหยิ่งคืออย่าไปโกรธเขานะคะ เพราะว่าเขาอ่ะไม่ได้หยิ่งนะ เขาแค่ทำตามที่หมอบอกว่า
ไม่ได้ยิง แค่ไม่อยากให้คอย่น
อย่าก้มเออ เข้าใจไหมทุกคนเออ